เอาสบายดีโมเพื่อนเนาะมืัอนี้่สิมาบอกวิธีอ่านข้อความเนอร์วอทแอปเนาะแบบว่าเขาเซตห้าเฮาแล้วเขาลบทิมเนาะเวลาที่เฮาโบท่นานอ่านเฮามีเรียกเราว่าค่าเรียกเฮาโบท่านอ่านเพื่อนเนาะแล้วเฮาสามารถบึ้งคืนได้เนาะเฮามีวิธีกอนอื่นมดเธอมดทุกคนดาวน์โหลดแอปวิกเคชั่นเนาะหรือว่าวอดสดิเลตเนาะ คนอื่นมาเถอทุกคนเข้าแบบยกตัวอย่างข้อความเนาะคือแบบนี้เขาเซตหาเนาะข้อความเขาข้อความข้อความนี้ถือลบเนาะเฮาบ่สามารถเห็นข้อความนี้เนาะทุกคนเนาะก็ออกนี่เนาะหลังจากออกหน้านี้แล้วเนาะเฮาเข้าิสโตูดันถึงนี่ครับพิมพ์อยู่นี่เนาะพิมพ์คำว่า was was delete เ no, นาะทุกคน was delete เ no, นี่เนาะแล้วก็ค้นหาหลังจากนั้นเขาก็เข้ามาติดตัง้งเราทาแป๊บหนึงน่งเนาะทุกคนเน็ตมันซาเลยเนี่ย หลังจากนี้เนาะเหาดาวลดสำ็จแล้วเฮ่าเข้าคำว่าเปิดตัวนี้เนาะเปิดเลยหลังจากเปิดแล้วเฮ่อทุกคนมาเบ่งยูดานลุมนี่ะจะว่นเน็กเนาะเน็กแล้วก็อนุญาตแล้วก็มาดานลุมอีกเที่อนหนึ่งแล้วก็อนุญาตเนาะ หลังจากนี้แล้วเธอทุกคนมาสังเกตบังอยู่หน้านี้เนาะนี่วอสดีเ e ็ e เนาะเธอเปิดเนาะถ้าเราเปิดมันก็สีอดได้เปิดอันนาตเนาะหลังจากเปิดแล้วเธอเขาออกจากหน้านน,านี้เธอทาแป๊บนึง หลังจากเข้ามาหน,นนี้แล้วยกตัวอย่างว่า WhatsApp นี่ถ้ามันปิดแบบนี้เนาะทุกคนอย่าเฮิรทุกคนเาเปิดตัวน,นี้เนาะในการนี้หลังจากนั้นเนาะเข้า WhatsApp เบิ่งนี่เนาะอันนี้เนาะเขาส่งมาเขาจะว่าข้อความนี้ถูกลบ แล้วก็ออกจ้งมนาน,นี่ยนะแล้วก็เลื่อนมาบึงแอบดีลสแล้วก็แตะเข้ามาเลยเนาะอันนี้เป็นโฆษณาหลังจากเข้ามาอยู่หน้านี้เลยหนระเขาก็สามารถบึงข้อความที่เข้าลบในเนาะแตะเข้าปุ๊บมันจะเห็นนี่ตัวนี้เนาะข้อความที่เข้าลบ เขาเซตแล้วเขาลบเฮ้าก็สามารถเบิ่งคืนได้เนาะ